มูลข่าวสารจากรัฐบาลไปสู่ประชาชน บนพื้นฐานของความถูกต้องรวดเร็วและทันเวลานะคะ นายกรัฐมนตรีจึงได้สั่งการให้กรมประชาสัมพันธ์ เป็นหน่วยงานหลักในการเร่งประชาสัมพันธ์ผลงานสำคัญของหน่วยงานทั้ง 20 กระทรวง ให้ประชาชนได้รับทราบ ซึ่งวันนี้กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการประชุม ชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานของหน่วยงานในสังกัด เพื่อให้การดำเนินงานตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ทั้งส่วนกลางแล้วก็ภูมิภาค ติดตามจากรายงานค่ะ นี่เป็นการประชุมทางไกล ระบบ teleconference ครั้งสำคัญของกรมประชาสัมพันธ์ โดยมีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ส่วนภูมิภาค เขต 1 ถึงเขต 8 และตัวแทนประชาสัมพันธ์จังหวัดแต่ละภาค เพื่อชี้แจงแนวทางการเผยแพร่ และประชาสัมพันธ์ผลงานของภาครัฐ อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ยืนยันว่าที่ผ่านมากรมประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ผลงานภาครัฐมาโดยตลอดอยู่แล้ว แต่นับจากนี้จะยกระดับการทำงานให้เข้มข้นยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองต่อนโยบายในการสื่อสารระหว่างรัฐกับประชาชนอย่างทั่วถึง โดยได้กำหนดแนวทางการปฏิบัติงานที่ชัดเจน และซักซ้อมแนวทางปฏิบัติ ทั้งหน่วยงานส่วนกลางและภูมิภาคให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ในการเตรียมพร้อมเป็นศูนย์กลางรับข้อมูลข่าวสารการทำงานจากทุกหน่วยงานภาครัฐและจังหวัดเป็นประจำทุกสัปดาห์ โดยเฉพาะความสำเร็จของงานที่เกี่ยวข้องกับการบำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อนำไปประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบ
เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในการดูแลพี่น้องประชาชน โดยมอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลข่าวสารเหล่านั้น ซึ่งในเรื่องนี้ครับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลได้มีหนังสือแจ้งไปยังกระทรวงต่างๆทุกกระทรวงแล้ว รวมทั้งแจ้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดด้วยครับว่าให้มีการรวบรวมผลการปฏิบัติงานแจ้งให้กรมประชาสัมพันธ์ทราบทุกสัปดาห์แล้วกรมประชาสัมพันธ์ก็มีหน้าที่ในการเผยแพร่ผลงานเหล่านั้นไปสู่ประชาชน
การหารือผ่านระบบ teleconference นั้น อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้แนะนำให้ผู้บริหารหน่วยงานส่วนภูมิภาค เร่งประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดของแต่ละจังหวัด เพื่อให้ตั้งคณะทำงานทำหน้าที่รับผิดชอบการรวบรวมผลการดำเนินงานของทุกหน่วยงานในระดับจังหวัด เพื่อส่งให้ประชาสัมพันธ์จังหวัดดำเนินการต่อไป
ของภูมิภาคนั้นเนี่ยผมได้แนะนำว่า ในส่วนจังหวัดนั้นเนี่ย ต้องรายงานเรื่องนี้ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทราบโดยด่วน และข้อแนะนำก็คือคงจะต้องตั้งคณะทำงานขึ้นระดับจังหวัด เพื่อให้ ผู้แทนของส่วนราชการที่อยู่ในจังหวัดนั้นได้รับรู้รับทราบถึงแนวทางปฏิบัติตามนโยบายของท่านนายกโดยเร็ว และเมื่อมีคณะทำงานเกิดขึ้นนั้นก็จะมีผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงใครจะเป็นผู้แทนที่คอย รับผิดชอบในการรวบรวมข้อมูลข่าวสารประสานงานกับประชาสัมพันธ์จังหวัด
ขณะที่ผลงานของหน่วยงานระดับกระทรวง นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์ดำเนินการประชาสัมพันธ์ผลงานของทั้ง 20 กระทรวง โดยให้หน่วยงานส่วนกลางจัดส่งให้กรมประชาสัมพันธ์เป็นประจำทุกวันจันทร์ ทางเว็บไซต์ http://prministry.prd.go.th นี่จึงถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาให้ข้อมูลข่าวสารจากรัฐบาลไปสู่ประชาชน ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง รวดเร็ว ทันเวลา และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน